พี่มาหลับตานะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่กลับที่เบิร์ดเดย์ให้พี่โซฟาพี่พาไปตรงนู้นพี่พาไปตรงนู้น
เฉียวไฟ เฉียวไฟ
เอาโซฟาให้พี่มานั่นดีกว่า
เอานอนแล้วเหรอ
อยากได้เห็นที่พี่เกิดจะโซฟา
เฉียวไฟ
โซฟา
โหสองตัวเลยเหรอ
เข้าบ้านนะ
ค่ะ
ปิดประตูหลุม มันเข้าบ้านได้แล้วพี่ไงออกได้ ปิดได้ แม่ออกมานี่ แม่ออกมานี่เฮ้ยออกมา แม่ตกปลากันนะ
ฮะตกปลาตกปลาทำไงคะ
ปลากันนี้ปลากันนี้
โอ้เหรอทำแบบนี้เหรอ
ปลากันดูปลาไปปุ๊บ ฝา ไม่ไป
คะ
ไม่ไปทำงานกันนะลูก
อะไรมาให้คะ
ไปเถอะ
โอเคไปเลย
มาเข้าบ้านแล้วลูกต่อต่อต่อเออมาเลยดอกมาจ้ะ พี่ลูกพี่ลูก
ไหนผีมาแล้ว
กลับบ้านก่อนนะ อย่าไปทำงานแม่ไปทำงานกันนะลูก พี่มาพี่มา พี่มา
วันนี้แม่จะไปบิ๊กซี
เอาไม่พาหนูไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยกันนั่นแหละ
ไป ไปด้วยกันนี่แหละ
ไปด้วยไหมคะ
ไป มาทำไม่มา
ชอมบี้จะชนกล้อง
ทำไมมาแม่มา ทำไมมา เข้าบ้านกัน
ชอมบี้อยู่นี่นี่เอง ชอมบี้อยู่นี่นี่
คลิปคลิปกดไลค์ให้จบเพพอด้วยนะ
อ๋อ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เพชรพลอยด้วยนะโอ้ซอมบี้กัด น้ำลายไหลเลยโอ้โห โอ้โห กล้องมันกลับหัวไหมคะ
ไปมาแล้ววันโตวันโตมาแล้ว
ให้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้โหระวังนะคะ อย่าเพิ่งวิ่งนะวิ่งวิ่งไวมากๆเดี๋ยวอ้วกโอ้โห
ใหญ่มาก
นี่ดูนั่นมีสามคนหนึ่งสองสาม
พี่พ่อพี่พ่อพี่
หนึ่งโอ้โห
กัน
กัดแท้บ่
แท้
กัดแท้บ่อืมอืม